สบายดีพี่น้อง กินข้าวเที่ยงนะแม่มอนข้าวบ่ายเด้อพี่น้องบ่เป็นข้าวเที่ยง ปิ้งปลานิลเด้อพี่น้องเด้อมามากินนำกัน
สบายดีพี่น้อง
เอฟ ซี ที่หักแพง
กินข้าวปลายหนึ่งกันเด้อ
อันหนึ่งบ่ายสองแล้วพี่น้องเอ้ยพอดีบ่ายสองเลยนี่มา เอฟ ซี ที่หักแพงทั้งลาวทั้งไทยทั้งต่างประเทศเด้อข้าวน้ำแม่มอนเด้อกับน้องคิงเด้อ <laughs> กินสองหน้าร้านเลยพี่น้อง มามาปิ้งปลานิล
แกะ
เศร้าหาพันกีบซื้อเอาพี่น้อง
แกะอะไรสิออกเบิดไหม
จะบเอาสมมาเนาะลอกออกแล้วแหละหนังมาแล้วก็ลวกผักบ้วงแม่มอนเหมือนเดิม มาเพื่อนทางเมืองนอกเพื่อนทางเมืองไทยเฮ้ยลูกหลานทางเมืองนอกทางเมืองไทยมากินข้าวน้ำเด้อน้องๆทางเมืองนอกทางเมืองไทยข้าวน้ำเอื่อยเด้ออืมพระเจ้าเพิ่นไปมาเพิ่นห้องพระเจ้าไปขายโรตีล่ะมาห้อง
บ่ายหนึ่งแล้วก็ไปเลยเนาะ
อยู่คนเดียวเหงาห้องตัวสหาพันก็ประมาณเจ็ดสิบกว่าบาท ตัวหนึ่งประมาณเจ็ดสิบกว่าบาท ขึ้นพ้นที่ตกพี่น้องเอ้ย
จะค้างอยู่บนได้มา
ค้างในเฮือนเลย
มันจะออกเหี่ยวเหี่ยวค่าเฮือดแล้ว
นั่นแหละมันจะห้องบ่ปล่อยปล่อยออกข้างนอกเลยมันมันอย่างเงียวอย่างยังมันยังสบายเขาเริ่มบอกผมเก่ามันปล่อยมันออกมาขี่มันเหนียวข้างนอก
มันแต่อยากเล่นอยากขามันทั้งนี้แหละ
ไอ้นั่นอยู่บ่
บ่บ่บ่มีใครอยู่บ่อยู่จักคน
ไอ้เบิ้ลเป็นได้ก็ยายนี่ได้อยู่ดีมีแห้งอยู่บ่
บ่อยู่บ่อยู่
บ่
อืม
มันละเอียดแล้ว <laughs> ปล่อยอยู่นอกคงสิบ่เซาร้องดอก
คันปล่อยอยู่นอกน่ะมันบ่ฮ้อง มันเลยย่างไปย่างมา
เหรอ
มันขังไว้อยู่ในมันฮ้อง เพื่อเพิ่นจะมาเป็นทุ่มสองทุ่ม
มาแล้ว
กินข้าวเตียง
เลย
แบกจ้างอันนั้น
เอ็ดไปเลยนครไปคอนมา
อันนี้ฮะ ไปเอาน้ำลงหน้าใส่อัน แสงโซลาร์เซลล์แล้วไผ่มันบ่แห้งมันนั่นบ่มีแดด
เออ
ตอนนั้นหันเลย มาต่อเอาแต่เฮือนยาไผ่นี้ลงไป
เออ
วันนี้แหละฝนตกไหมมันเต็มหมดทีบแล้วก็เลยค่อนขึ้นเมื่อ
เขาคันสมพรรษาแหละอยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้องเด้อมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเด้อผู้ใดก็ได้ เขาพรรสมพรรษาแหละให้ได้โชคได้ลาภเด้อ ถือหวยลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> มาแบ่งให้แม่มอนใส่น้ำไหนถือรางวัลที่หนึ่ง <laughs> เขาผสมพรรษา ให้โชคดี ชีวิตให้ราบรื่นเด้อ การเงินการงานทำธุรกิจหยังก็ได้ ให้ผ่านพ้นไปด้วยดีผู้ใดก็ได้ ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเนาะพี่น้องเนาะ สิ่งร้ายๆหายไปสิ่งดีๆเข้ามา แม่หมอนก็อธิษฐานแต่สิ่งร้ายๆให้หายไป สิ่งดีๆเข้ามา ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ทุกคนก็ต้องการแต่สิ่งดีๆเนาะพี่น้อง ชีวิตมันสิราบรื่น สิ่งบ่ดีเข้ามาในครอบครัวน่ะมันบ่ดี มีเจ็บมีไข้มีป่วยบ่เป็นหนี้เป็นสินบ่เป็นโทษเป็นหนี้ไปซั่น ก็คือบ่สบายใจเนาะ ครอบครัวเราอยู่ดีมีแรงบ่เจ็บบ่ป่วย การงานดีการเงินดี ทำธุรกิจค้าขายหยังก็ รุ่ง ถือว่าชีวิตเราดีขึ้นเนาะ มีชีวิตชีวาเพิ่นว่า หน้าตาสดใส บ่ได้คิดหยัง ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะ พอใจ ไปมาทางใดก็สังคมยอมรับ มีหน้ามีตา ดีเลย ลิ้นสุกตัวหาสิบพัน ป่าแพง
ไหนฮะ สี่สิบพัน
ตัวหาสิบอยู่สลินสุกค่ะ อันนี้ตัวเศร้าหา พอกิน
ตลาดเทศเปิด
ลิ้นสุกอีหยังกับแพง ขายแพงโพด ปลาโลเศร้าหามาขายตัวเศร้าหามาขายตัวหาสิบพัน ขอบคุณช่องจับ
ทุนเท่าใดสำหรับคน
แก้วก็ เฮ็ดบ่แซ่บ
ซื่อๆนี่
หวานหวาน ต้มกินต้มกิน จ้ะลำไยกับหมักลำไย
หาเฮ็ดเพิ่นยาก
น่าจะใส่ซื้อปุ่มสมโน จดเนี่ย
หึ
มาซื้อมือเกิดวันเกิดตัวเองซื้อสมโนไป ก็ซื้อคนซักยาวัคซีนพี่น้อง ยาออกมาใหม่ ออกมาใหม่เดี๋ยวนี้นะ ซักเข็มเดียวไปซักสองเข็มเด้อพี่น้อง
ตอนซักสองเข็ม
ซัก
อัน
ท่วมหันสองเข็ม บัดนี้ออกมาใหม่เดี๋ยวนี้ซักเข็มเดียวแล้วเลย แม่มอนจะซักเข็มเดียวนี่แหละ
เข็มเดียว
คนน่ะหน่วยมาจดแล้ว เข็มเดียวปัวได้หลายโรค
ถ้าซักสองเข็มมันจะบ่รอดแท้ <laughs>
ทางลาวน่ะซักยาวัคซีนบ่ได้เสียเงินเด้อพี่น้องซักฟรี อยู่ทางไทยเสียเงินบ่พี่น้อง ซักยาวัคซีนกันโควิดน่ะ ทางลาวน่ะบ่ได้ซักบ่ได้เสียเงินไปซักซื่อๆซักฟรี เพิ่นสิกวดเบิ่งสุขภาพเราจะมีโรคหยังโรคหยัง คันเพิ่นบ่พอว่าซักบ่ได้แล้วเพิ่นก็บ่ซัก ซักได้เพิ่นก็ซัก เอ้ยต้นไม้น้อยแอ้ จะบ่อยู่
อยากออกมาเล่น
บ่ต้องมาหาไผบ่มีคนอยู่เฮือน
เอามึงรอดไปส่ง
บ่อยู่ไอ้น้อยก็บ่อยู่ ไอ้น้อยก็บ่อยู่จักไปไสไปเวียก เทปูนบ้านใต้พอ เทปูนบ้านใต้ เอาคลิปนี้กาแม่มอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ให้ส่องน้องน้ำทิ้งยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อ
เสือ
บาย
บาย